สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แม่วัยรุ่นถูกยิงหน้าสน.ดินแดงเผยอาการล่าสุด ไหว้ศาลพระภูมิให้ลูกฟื้นจะสภาพไหนก็ได้ จากกรณีวัยรุ่นถูกยิงหน้าสถานีตำรวจนครบาลดินแดงอาการโคม่ายังหาคนร้ายไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ 15:30 น.นางนิพาพรสมน้อยมารดามาไหว้ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณเพื่อขอให้ลูกตนมีอาการดีขึ้น ซึ่งทางแม่มีอาการเสียใจเป็นอย่างมาก และหวังว่าลูกคงมีอาการดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนตนก็รับได้ ซึ่งนักข่าวได้สัมภาษณ์นางนิพาพรกล่าวว่า วันนี้ได้มาบนบานศาลกล่าวท่านท้าวมหาพรหมเพื่อให้น้องหายในเร็ววัน ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจของแม่ณตอนนี้ ซึ่งอาการของน้องในตอนนี้อาการยังทรงตัวอยู่ ซึ่งดีขึ้นกว่าในวันแรก แต่อาการยังทรงๆซึ่งรอแค่อาการภาวะสมองบวมให้ลดลง และร่างกายยังไม่ตอบสนอง ส่วนทางด้านคดีความแม่บอกว่าอาการน้องดีก่อน ถึงจะให้ทนายความดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อหาคนผิดมาลงโทษ แม่ยังได้บอกอีกว่าขอให้น้องกลับมาในสภาพไหนก็แล้วแต่ ขอให้ตื่นมาแล้วเจอหน้าแม่เป็นคนแรก และขอให้ฟื้นในเร็ววัน ซึ่งทางแม่ของน้องเด็กวัย 15 ยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่า น้องยังโชคดีที่ยังมีพลเมืองดีพาน้องมาโรงพยาบาลได้อย่างเร็วไวรอดจากความตายและคุณหมอก็ยังดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งต้องขอฝากความหวังไว้ที่คุณหมอด้วย เพื่อให้รักษาน้องให้หาย อย่างไรทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ